ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี อ่าตัวเลข ทางช่อง นำโชค Channel นะครับเนาะ วันนี้ ก็พามาทำบุญ อีกเช่นเคย ได้ตัวเลขตัวเลขธูปจุดไปสองที่นะครับเนาะ จุดไปสองที่ จุดไปสองที่อยู่ใน ด้านหน้านี้ที่หนึ่งแล้วก็ข้างใน ตรง ศาล ไอ้ไข่นะครับเนาะอันนี้ตัวตัวเลขด้านหน้านะครับเนาะจุดได้สามศูนย์ห้านะครับเนาะ ซึ่ง ออก ผลหวยฮานอยออกเมื่อวานนี้นะครับเนาะ อ่าศูนย์สาม นี่ส่วนตัวนี้ตัวนี้จุดได้ห้าศูนย์สี่นะครับพี่น้องเนาะห้าศูนย์สี่อยู่ด้านในศาล ไอ้ไข่นะครับเนาะวัดหนองแฟบจังหวัดชลบุรีนะครับเนาะอยู่อำเภอเมืองเด้อครับเด้อนี่เด้อ นะ ได้ห้าศูนย์สี่ครับมื้อนี้ อ่าเป็นตัวเลข แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนห้า สองห้าหกห้านะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ขอฝากช่องอีกเช่นเคยนะครับเด้อนี่เด้อ อ่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นน้ำเสียงของ ตัวแอด เองนะครับเนาะ เป็นเจ้าของช่องสอนอน Channel เนี่ยนะครับเนาะอันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งช่องนำโชค Channel เป็นช่องตัวเลขเหมือนกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่องนั้นก็ทำกับข้าวด้วยตัวเลขด้วยนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับจุดได้ออกมาห้าศูนย์สี่ไปจับแยกเอาเด้อครับเด้อห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสี่สี่ห้านะครับเนาะ อ่าแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ก็โอเคนะครับเนาะ โอเคจัดไปว่าจัดไปตามนี้เลยเด้อครับเด้อห้าศูนย์สี่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อทางช่องนำโชค Channel ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดทั้งสิ้นนะครับเนาะพี่น้องเนาะขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านจงมีแต่โชคดีมีชัยมีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปคลิปนี้สวัสดีครับ